สวัสดีครับ และก็อยู่กับช่อง APom Channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมาบอกเกี่ยวกับบัตรกดเงินสดของ KKP Cash Card นะครับผมครบจบในใบเดียวนะครับผมฟรีค่าธรรมเนียมเบิกถอนนะครับฟรีค่าธรรมเนียมรายปี แล้วก็สามารถชำระคืนเนี่ยขั้นต่ำเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินรวมต้นดอกเบี้ย หรือไม่น้อยกว่า ห้าร้อย บาทนะครับผมสามารถสมัครได้ง่ายๆ เพียงมีเงินเดือนแค่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมก็ถ้าหากว่าใครมองหาสินเชื่อเงินก้อนพร้อมใช้อยู่นะครับผมก็สามารถลองมอง บัตรจาก KKP Cash Now ตัวนี้ดูได้นะครับผมวงเงินที่อนุมัติเนี่ยสูงสุดคือ สองแสนห้าพัน บาทนะครับผมแล้วก็วงเงินเบิกถอนต่อวันเนี่ยสามารถถอนไปใช้จ่ายสูงสุดได้วันละ หนึ่งแสน บาทนะครับผมในช่องตรงนี้นะครับก็เป็นที่ใส่รายละเอียดในการสมัครนะครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์หน้าต่างอันนี้ไว้ให้กับเพื่อนๆใต้วิดีโอนี้นะครับผมถ้าใครอยากจะสมัครอะไรยังไง ก็สามารถมากรอกรายละเอียดแล้วก็ส่งการสมัครได้นะครับผมเป็นการสมัครออนไลน์ ก็ยังไงนะครับก่อนที่จะสมัครก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมให้ครบถ้วนก่อนนะครับผมเวลาเพื่อนๆจะสมัครเนี่ยก็อาจจะต้องรู้ข้อมูลว่ามันจะต้องใช้อะไรยังไงบ้างนะครับผม ก็ในส่วนของคุณสมบัติของเอกสารนะครับและการบริการนะครับผมผู้ที่มีรายได้ประจำนะครับผมต้องมีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบ ปีนะครับผมแล้วก็รายได้รวมขั้นต่ำเนี่ยต้องมี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน แล้วก็จะต้องมีอายุงาน สี่ เดือนขึ้นไป ส่วนรายได้รวมตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปต่อเดือน จะต้องมีอายุ งานตั้งแต่ หนึ่ง เดือนขึ้นไปนะครับผมในสองหัวข้อนี้จะแตกต่างกันนะครับผมสำหรับใครที่มีรายได้รวมต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน จะต้องมีอายุงาน สี่ เดือน แล้วใครที่มีรายได้รวมตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะ ก็จะใช้อายุงานแค่เพียง หนึ่ง เดือนขึ้นไป ก็สามารถกรอกรายละเอียดสมัคร ตรวจสอบได้แล้วนะ แล้วก็มีหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้สะดวก ในส่วนของเอกสารในการสมัครนะผมก็ใช้สำเนาบัตรประชาชน สลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองรายได้สำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำ ในส่วนของข้อสุดท้ายสำหรับบัญชีเงินฝากแสดงรายได้ย้อนหลัง หก เดือน นับจากปัจจุบันนะครับผม ปัจจุบันเดือนไหนก็นับย้อนหลังไป หก เดือนประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นตารางแสดงรายการที่ธนาคารได้กำหนดไว้ในการทำธุรกรรมต่างๆ ของบัตรกดเงินสดของ KKP Cash Card ต่อวันดังนี้นะครับผม เบิกถอนวงเงินสูงสุดผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ได้สูงสุด หนึ่งแสน บาทต่อวัน แล้วก็สามารถชำระบริการสินค้าได้สูงสุด หนึ่งแสน บาทต่อวันนะ แล้วก็ชำระสินค้าบริการออนไลน์ได้วันละ หนึ่งแสน บาทนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้ได้เลยว่าจะกดเป็นเงินสดจากตู้ หรือจะเอาไปรูดซื้อสินค้า ผ่านหน้าร้านต่างๆ หรือจะชำระผ่านบริการออนไลน์ก็ได้วงเงินอยู่ในวงเงิน หนึ่งแสน บาทด้วยกันนะครับผม หมายเหตุนะครับผม หมายเหตุสุดท้ายนะครับผม การใช้สินเชื่อทุกช่องทางต้องรวมกันไม่เกินวงเงินที่อนุมัตินะครับผมตรงนี้ก็คือสามารถสมมุติว่าเพื่อนๆจะกดเงินจากตู้เนี่ย สามหมื่น รูดสินค้า สามหมื่น ซื้อของออนไลน์ สามหมื่น อย่างเงี้ยก็ได้นะครับผมไม่เกิน หนึ่งแสน บาทประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับคร่าวๆนะครับเนื้อหาประมาณนี้นะครับผมถ้าใครอยากจะสมัครนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์วิธีการสมัครสินเชื่อบัตรกดเงินสด KKP Cash Card ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆก็ลองไปสมัครดูนะครับเผื่อมีโอกาสผ่านไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ